ครับสวัสดีเพื่อนๆชาว Facebook และเพื่อนๆที่ติดตามในช่อง YouTube พินโยเจริญยนต์นะครับ ตอนนี้เขาจะนำเสนอสินค้าที่เขาเดี๋ยวมาส่งมอบนะครับ เนี่ยเป็นฮิโนเมกาซีอ่า เอฟ ซี ร้อยห้าสิบนะครับจดทะเบียนปีสี่แปดนะครับ ลูกค้าได้ตกลงซื้อขายกันตั้งแต่ มัดวางมัดจำมาแล้ว ตอนนี้รถเซ็ตเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เขากำลังจะเอาน้ำ ลงมอบนะครับ ตอนนี้เขาก็ นี่รถแต่งอย่างเนี้ยมีแต่งยืนกันชนหนามีใส่กระจกเหรียญมีแก้มเลดนะครับ แก้มเลดยางโกเลยครับพี่น้องครับมาเบิ่งกันนะนะ รอบนอกแล้วทำเสร็จสาดสีทั้งไม้กระบะลูกไม้นะครับ กระบะลูกไม้ สภาพสวยเลย โดนใจทุกท่านนะครับ ตอนนี้ก็ว่าพาชมรอบนอกนะครับ ตอนนี้เขาอยู่ที่ตำบลหนองน้ำใสนะครับอำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมานะครับ เนี่ยรถเนี่ยเดี๋ยวมาส่งที่ นี่ตำบลหนองน้ำใสนะครับ มาวิ่งมันวิ่งอ้อยนะครับเนี่ยมาดูข้างๆนี่ ข้างๆนะครับ คุณลูกค้า พี่น้องพี่มีน้องทั้งเฮ้าทั้งหลาย ตอนนี้ข้างๆนี่เป็นคอกแป๊บนะครับคอกแป๊บกระบะ คาโก้นะครับกระบะคาโก้ออกแบบสำหรับวิ่งอ้อยนะครับ คุณลูกค้า มาเบิ่งด้านท้ายกันเลยเฮ้า ด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับ มีกันชนเสริมด้านล่างนะครับ อ่าด้านท้ายยังรอเลยครับผม ตอนนี้ เก็บงานเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราดูสภาพรวมๆของ แล้วก็น่าจะโดนใจคุณลูกค้านะครับนะครับ อ่ามาเบิ่งกันว่าตอนนี้ตอนนี้ ครับ มาชมกันคุณลูกค้า คุณ ไอ้ซ้ายเราสิมาแลนอ้อยครับแลนแลนอ้อยอ้าวผู้ซื้อเด้อวันนี้ผู้ซื้อครับเอาผู้ซื้อครับ ขอ เป็นยังไงสภาพรถน่ะมาดูใจบ่เนาะกดไลค์นะครับอ้าวกดไลค์ครับมานี่นี่สินค้าที่เฮามาส่งนี่เจ้าของรถนะครับ ที่จะวิ่งอ้อยวิ่งมันนะครับวิ่งอ้อยนะครับโควตาใหญ่เติบนะนะของอำเภอซีคิวเป็นอ่าเปิดกับของโรงงานเองนะครับท่านท่านใดต้องการนะครับ กด ติดตามกด แชร์กดไลค์ฝากกดแชร์กดไลค์ในช่องพินโยเจริญยนต์นะครับ เบอร์โทรกับศูนย์ แปด เก้า ห้า เจ็ด เจ็ด แปด แปด สาม หนึ่งนะครับ คุณลูกค้า ครับผม เนี่ยเฮาก็ได้ครึ่งความพึงพอใจกับคุณลูกค้าทุกอย่างนะครับ จังใดก็ฝาก ติดตามครับต้องขอสวัสดีครับผมครับ